สบายดีพี่น้อง
ลูกแม่ข้าวเลย
ผมขอตัวเตชินคือเก่าพี่น้องตอนเช้าๆพี่น้อง
ลูกแม่ข้าวนี่กะ
กับคนหน่อยพ่อม
ให้สบายดีเลย
สบายดีปะลุงสบายดีไหมลุง
นี่
สบายดีปะลุง
สบายดีคนหน่อยสบายดี
เฮาก็เว้าบ่อยากอันนั้นนะพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีคนหน่อย
เจ็บคอพากันไข้เบิดเหือน คนน้อยนี่ก็ไข้ได้พี่น้อง
อ้าอ้าอยู่ ใครแน่เด้อ
คุณใหญ่
หายใจอัน
คุณใหญ่นี่ก็ห้องชมโชนอยู่
หายใจบ่ได้เมื่อคืนวานนี่เว้ยเพิ่นนอน
ตั้งใครตั้งใครตั้งใคร
ให้
เอาเบิ้งแน่
ตั้งใครตั้งใคร
อย่าเฮ็ดคนนะนะก็เฮ้ย
หนาวหนาว หนาว
โอ้
หนาวแห้ง
ตั้งใคร
พากันไข้น้องใบม่อนนะไปซักยาวัคซีนแล้วก็ไข้
ใครทั้งยา
ยาเท้าเนี่ยก็ไข้ซักยาซีเข็ม
เจ็บเจ็บยาเจ็บเข็มเออเข็มหมูเข็มหนึ่งเหรอ
ข้าวเมลอนเนี่ย
สอง
ต้องเข็มเหรอ
เข็มสองเพิ่นนะ
ดังที่เขา
ก็ไข้บัดคนเหือนบัดไข้บัด บัดตะชินก็ซักยาซองเข็ม เฮาก็ซองเข็มซักยา
ปัจจุบันหน่อยจะใครอีกแทนเนาะ
ยังแต่ผู้นั้นแล้วกำลังนะหัวห่อนอยู่ฮะ
เออ
หัวห่อนอยู่ไข้วัดพี่น้องเอ้ยเข้าเหือนได้ระเบิดคู่คน
มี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 มันมีมัน
ทวิตกะยา
มีมันมีมัน
ปูแล้วก็ยาเท้าแล้วก็เห่า
มีมันมีมัน
บ่แต่สินน้องใบม่อนไข้
มีมันมีมัน มีมันมีมัน
พร้อมกันแล้วก็ผู้น้อยนี่
ยิ้มได้ไหม
มื้อนี้ของกับไข่แน่ผู้น้อยนะ
ยิ้มหวานได้ไหม
ยิ้มเนาะ
เมื่อคืนนี่ยังคิงห่อนอยู่
ยิ้มหวานได้ไหม
ยิ้มเนาะ
ยิ้มหวานหน่อยแม่
คืนวานนี่หายหายใจบ่ได้ปีดปีดปีดมาจามปิดเอาเอ้ยมีแหงยาวแล้วกะ
ยิ้มหวานหน่อยแม่ ยิ้มหวานหน่อยแม่
วานก็นอนเบิดมื้อแล้วนะ เอายาเพิ่นกิน
ได้ลินคากลากนะ
อืมเพิ่นเจาะขี้ลีนเพิ่น
ว่า เลยค่ะเอากองเออเอาเอาเอา
แต่คือไม่ได้ทุ่งในคะแนนเมืองเฮานะ
ฮะ <laughs> พ้นกระตกพี่น้องเอ้ย โอ้ อากาศก็สิเย็นๆแม่เฒ่าผู้อยู่บ้านก็ว่าไข้เบิดเฮือนอันนั้นก็ <coughs> ถ้าเราเว้าแล้วเขาก็คันคอ อยากไอ น้องก๊อบน้องปอพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าไข้เบิด แม่เฒ่าว่าโอ้ยพ้นตกเนี่ยบ่ได้ดีเด้อแล้วว่าพญาติมาพร้อม โทรมาแล้วเว้าก็บ่ได้เพิ่นก็ได้ ไข้พากันไข้ คือไผนี่คือน้องไวมอน
ตัวคือใคร
<laughs> คือไผ
คือใคร
คือผู้อู้
ยิ้มนะแม่ยิ้มนะแม่ ยิ้มใส่กล้องนะแม่
<laughs> ยังบ่เห็นหง คนของก็ได้อัน เดือนหนึ่ง
อืมอืมอย่าใช้ของอืออย่า
กับสี่มื้อ
ของอืออีได้
<laughs> เดือนหนึ่งกับสี่มื้อพี่น้องเอ้ย
อืออีได้ยิ้มหวานเด้อบัดนึงยิ้มหวานเด้อยิ้มหวานเด้อหันเด้ ยิ้มหวานเด้อ
โอ้ยโห
ยิ้มหวานเด้อ
อากาศเย็นก็พากันจุ่มกันอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดพุ่น
ฝนตกเนี่ย
น้ำใบม่อนบ่ไปโรงเรียนบ่ เมื่อคืนนี่เพราะว่า ให้เพิ่นน่ะคนน้อย กลางเว้นพนอนเบิดมื้อ
ผู้เขา
กลางคืนมาผัดหาย
หน้าหน้าเป็นแหงเด้อ
ไปโรงเรียนบอก
หยัน
ยันก็ยันเก่งฮะ ทุ่มมาห้องมาออกพัด
อืม เมื่อตลอดนอนกินนมอยู่เบิดคือ บ่ กลางเว้นละนอน
เริ่มหก
กินนมแม่ใครรอบบน
กลางคืนเลยให้ กินนมแม่แล้วเนาะ
บนกินนมพ่อสบายพ่อ
เออซื้อทางนอนพอเนาะพี่น้องเอ้ย หัก
นั่ง
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮายังเจ็บคออยู่
ต้องใช้อยากนอนเลยแหละหานอนงาม
พากันห่มยาตื่นมาแล้วก็ พากันห่มยา
ๆว่าหานอนงามๆเลย
เฮายังเจ็บตั้งแต่คอ โอ้ บัดแต่ชินเสาแล้วบ่เจ็บคอ
ยังเจ็บอยู่นะนิดนึง
เจ็บบ่ ป้าค่อยน่ะเจ็บแห้งๆเลย กลืนน้ำลายจะบ่ได้แม่น
เป็นจะมาเมื่อบ้านเนาะ
หมดบาน
แน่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 
เฮ็ดเลย
ทางเฮาเรื่องได้มีห้ากับมดห้า
อันยังเก่งสาวไว้ก็ประมาณสามมื้อ
อืม แม่นโอ้ซักยาได้จังสาวกินยานี่กินลงไปซื่อๆอยู่ ทางซักทางอนหาวนะ
ทางพักทางหก
ยาเท้านั่นซัก
ทาง
ผมยาข้างในความเลยหมอก็มีผม
ผู้ที่สี่เข็ม
มือเว้นไปต้มหก
ต้มเลยได้มาเช้าเลย
นี่เนี่ย ต้มแล้วแล้วก็อัดไว้หันห้องไปม่อนห่มเลย
ไปเย็นแล้วบ่ได้หก
หาสิเปลี่ยนใหม่จะเอาใบวิกใส่ไป ใบวิกคาคิงต้มแล้วก็ก็จิงไข่แล้วก็ห่ม
หายแล้วหายหายแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้ว
หายยัง อยากนอนแล้ว
หายแล้ว
อยากขึ้นอู่หรือเปล่าจะ อ้าวน้อง อย่าไปนะน้อง
ฉลอนตัวห่อนนะฉลอนได้
น่ะกินยาเลย
แม่นลี
เพิ่นนั่นลักถ่ายหมู่เฮ้ย
หลักฐานหมูหอดว่าเอาอีกตัวเลย
ผู้แดงหอนๆเลย
แม่นให้พ่อไปซื้อยานะ
ว่าเอาเจ็บแน่เลย
ดีวัดให้บ่
อ้าววันนี้แห้งเลย
เมื่อคืนนอนน้ำไม่อ้นบ่
วันนี้แห้งแห้งว่านะเนี่ย
เออ
เห็นหน้ายังนะ
สุมอายเอ้ยนะก็บ่ได้หนี้ตะค้างหุ้มอยู่
ย่างดูย่างดูย่างดู
จะไปหลงนอก
อันนี้มีแต่อยากดมอย่าดมเจ้าใครนะลูก
ให้ดมได้ลูกไข่
บ่ดมน้องเด้อ
ดมเนาะ
บ่ดมน้องเด้อ น้องสิเป็นไข้นำเด้อ
น้องเช้าแล้ว
แก้วก็ยังบ่ทันปรุง
โห ปีทั้งแล้ว
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนยังนอนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน
แม่น่ะไม่
ยังบ่เห็นหง
ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
แค้นโอนไหมล่ะ
ยิ้มหวานก่อนยังนอน
อยากมา
หนูคือจำ
ยิ้มหวานนะแม
อยากมาอยากมาอยากมาตึ้ง
่
ป้าโธ่ บรรยากาศกับพี่น้อยผู้ มืดผ้ามืดพลแล้วฝนตกลิ่น โห ท้องผ้าก็เป็นสีเทา บ่แม่นเป็นสีขาวนะพี่น้อง ฝนตกหามเครื่องปลูก โห ซื่นและกกมาหุงกกอิหยังเนาะพี่น้อง โหกกดอกไม้ ฝนตกลิ่น ตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นแล้วมันนั่น ผ้าดัง สวนมันหาช่ำสิงามแต่ว่าน้ำท่วมเดี๋ยวประจาแหละคันพ้นแห้งนะน้ำอยากท่วมเลยพี่น้อง ฝนก็ตกอยู่หยิบหยิบหยิบอยู่ โอ้ย เราก็บ่ได้อัน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เอิงแล้วสวนขวนี่ก็ได้ หมากหุ่งพี่น้อง ต้นเตี้ยๆอย่างไรนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ จะกินแล้วแหละ นี่ต้นผ้าทลายโจร เอามาที่บ้านไม่เท่ามาปลูกแก่เลย ต้มผมกินหอมขมขม ผู้ย่าเท้าเด้ ผักเสริมเนี่ย ฝนตกใช้ไปแห้งอ่ะ อืม ผักเสริมบุรพา ผู้ เครื่องปลูกชื่อทางและฝนตกใส่นะนี่นะ ซ้ำสิงามนะพี่น้อง เขาปลูกอันหน่อไม้ฝรั่ง เหยียบไปเหยียบมาอยู่ สิใหญ่อยู่บ่ นี่ดิ ได้ไล่กาอะไร หากบ่ได้เสียหอนหยา จิโลก็มาเห็ดคุยใส่ มะเขือก็ชุกหงอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ บ่ บ่จักสิเฮ็ดอิหยังกินมึง กินนั่นก็บ่ทัน ชุกหงอยู่ อืมฝนตกนี่ติดจักจั่นได้เนาะพี่น้อง อยู่โรงเรียนหัก ถ้าเจ้าเข้าโรงเรียนบ่ไปติดแล้ว ถ้าเป็นวันหยุดนะไปแล้ว ฝนตกน่ะนี่ติดจักจั่นโอ้ มันบ่แห่ ชวนบ่แต่สินไปบ่เนาะ มืดผ้ามืดพ้นปุ้ย ดอกไม้กะ ไม้เอาไว้บูชา พากันไข้เบิดเหือนพี่น้อง อุ้ยเฮาก็ยังเจ็บคออยู่ กลืนน้ำลายก็บ่ได้ความเจ็บนะ แหละ พูด นอนแล้วบ่ นอนแล้วคนน้อยนอนแล้ว
ลูกเขาไม่ตักสบายดีพ่อแม่พี่น้
พากันนอนไปซื้อยาให้ลูกด้วย
อ้าวลูกข้างนอนบ่
อ้าว
ลูกไร
หมูเสาไข่ตัวเป็นเต้าละบัด เจ้าก็บ่เสาขาวมันจักไข่แบบได้มีแต่ลงขอ
โอ้หอนบนโต
นี่แต่เจ็บขออะไรกะ
ยังรับอยู่
หูมันแน่แน่
บักลอย ร่อนเอ้ย
โดยไหม
โอ้ย
เอายังติดดัง
เขาที่เขาที่ <laughs> เขาดัง เขาดัง
เออมอห่มน้องใบมอน ห่มแล้วเหรอบ่นี่ลูก เพิ่นเพิ่นอัดไว้นี่ดิ
เย็นเลย
เย็นละแม่สิต้มใหม่อยู่
เชิญมาเฮิมมอห่ม เย็นเย็นค่ะ
เสียไปวิกใส่
ไม่โอน
<coughs> โอ้ยเจ็บคอพี่น้องเอ้ย ทางไอทางนั้นนะ พี่น้องมาฮอดนี่เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวเตชินเด้อพี่น้อง
สบายดีปะลุง
เอ้า
ไปดิ
ต่อไปนี้เฮาก็สิได้กล่าวคำว่าสบายด
บ๊ายบาย
ี ในไส
บ๊ายบาย
เด้บ๊ายบายกันพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย
เออ